เนี่ยวิหารหลวงพ่อไกรทองเนี่ยเป็นแบบ สำเภาจีนเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นแบบเครื่องลายขามของจีน เนี่ยอยู่บนยอดเนี่ย นี่ ยังดูดิ นี่ นี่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  นี่คือหลวงพ่อไกรทอง ขออนุญาตหลวงพ่อขอ ถ่ายด้วยนะครับ นี่ไง อันนี้ถ้ามีคนบ้านพานถ้ามีเรื่องมีราวมีอะไร ก็จะมาบนบานศาลกล่าว หลวงพ่อไกรทองนี่ นะเป็น พุทธรูปสมัยอยุธยา ว่าแล้วก็กราบกัน เนี่ยหลวงพ่อไกรทองท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ อันนี้ข้างในนี้ก็จะเป็นวิหารที่ บูรณะกันมาหลายรอบแล้วจริงๆจะเป็น วิหารสำเภาทองนี่ ศิลปะอยุธยา นี่เป็นไง มีมานานนมดีดัก นี่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่ คนบ้านพานคนแสวงหานับถือมาก ไป เดี๋ยวลุงจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เตี้ยวสักหน่อยวะ